วันนี้เอาเนาะฉันมาเที่ยวที่สวนน้ำ เพราะ แถวนี้เป็นฤดูร้อนหมดแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องออมนะงับกันอย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาพบกับสวนน้ำอย่างเช่นเคย คลิปก่อนลืมลงนะคะ จึงก็โอเคมาทำคลิปนี้เลย เสียงเบาไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะ เล่นสวนน้ำมาหน่อยดี แต่ว่าเราไปเล่นอีกฝั่งนึงดีกว่า มันเสียวดีอะเพราะมันสูง ไม่ใช่อันนี้นะจ๊ะ ต่อแถวสิคะคุณคะ เอ้า คุณคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ คลิปก่อนคือแบบ ถ้าทุกคนเห็นนะ คือบอสเขาร้อนไว้ตายเลย เพราะเขากลัวความสูง และเราก็กลัวนะคะ แต่ตอนนี้เรามาเผชิญหน้ากันแล้ว เดี๋ยวกันนะ อันนี้มันเล่นตรงไหนอะ ตรงนี้อ๋อ อุ้ย ลื่น อันนี้ก็คือสไลเดอร์ที่แบบ นี่ครับผม สองหนึ่งไป ก็คือแบบว่า จะไม่ค่อยเสียวอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็คือสไลเดอร์ที่แบบเด็กๆเขามักจะเล่นกันนะ อุ้ย แล้วเด็กๆก็จะจมแบบนี้ มา ชั้นต่อไป จะเป็นชั้นอะไรเนาะ อยากเห็นจุงเบย โอ้โห อันนี้ก็คือ ผู้ใหญ่เขาจะมักจะเล่นกันนะคะ โอ้โห ฉันกำลังจะเล่นเลยแกเนาะ เราจะเล่นด้วยกันแบบนี้นะคะ เอา โอเค เกือบนั้นไม่ทัน เกือบเรือจะได้ไปคนเดียวแล้วไง เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้โห โอ้โห อันนี้ของแท้ใช่ไหมคะ แล้วตอนนั้นก็คือแบบบอสเสียวมาก เสียวโคตรๆก็ว่าได้นะคะทุกคน คือแบบเราอยากถามบอสว่าถ้าบอสดูคลิปนี้อยู่แล้ว เราอยากถามบอสว่าเป็นไรไหม เสียวขนาดนี้เป็นไรไหม โอ้โห จริงๆนะ เสียวไหม เฮ้ยเราอยากเล่นสีเหลืองแต่เผลอกดสีแดงไปแล้วอะ แกไม่อยากไปกับฉันหรอก โอเคบอสดูคลิปนี้อยู่ฝากกดใจด้วยนะจ๊ะโอ้โห ตกใจเพื่อน อันนี้ก็คือเสียวไม่มากนั้นเราไปอันที่แบบ เราจะพูดไม่ออก อ่ะเอาอันสีเขียวแล้วก็ไปสีเหลืองแล้วก็ไปสีฟ้าแล้วก็ไปสีแดงนะจ๊ะสีแดงคือแบบ มันจะโหดไหมอ่ะไปสีเขียวกันก่อนนะ สีเขียวจนเจริญ หรือไม่จนเจริญดี มา บอสดูคลิปนี้อยู่บอกเลยนะบอสห้ามกรีดตอนดูคลิปนี้นะ กรีดทีเดียวนี่โอ้โหตายตายเป็นๆนะเฮ้ยฉันจะมา ไอ้นี่คุณนะ บอสอย่ากรีดนะถ้าดูคลิปนี้อ่ะ โอเคครับผม ไปกันต่อครับ ต่อไปก็เป็นสีเหลืองที่เราเล่นไปแล้วแต่ เราจะเล่นด้วยกันสองรอบ <laughs> เมื่อกี้มีการเสียวขานิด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 หน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อย ต่อไปเป็นอันสีเหลืองจ้า ฉันจะไม่ขึ้นบันไดใช่ไหมเนี่ย ฉันจะกระโดดเอาเหรอนี่ ต่อไปก็เป็นสี เหลืองนะจ๊ะ โอเคฉันนั่นน่ะ เฮ้ยเพื่อนมาทำไมกันน่ะไอ้ฉันกำลังจะไปแล้วนี่ โอ้ยอย่าเสี่ยวนะลืมอันนี้เลย โอเคครับ ต่อไปก็เป็นอันสีแดงนะคะเอ้ยต่อไปก็เป็นอันสีฟ้าไม่ใช่หรอ โอเคต่อไปอันสีฟ้านะ ถ้าบอสเห็นคลิปนี้อยู่ อันนี้เราขอเตือนอีกครั้งนะ เลื่อน ไปดูคลิปอื่นเถอะ คลิปนี้ไม่ต้องดูแล้ว โอเคสีฟ้าจ้าใครเล่นใครแบบ โอ้ฉันไม่ต่อแถวแล้วนะจ๊ะ ฉันจะเล่นค่ะ นั่นด้วยกันไหมฝาแฝด อันต่อมาโอ้โห บอสจะกลัวไหมเนาะอันนี้ก็คือเป็นประมาณปานกลางปานกลางแต่อันที่ทุกคนไม่อยากเล่นที่สุดคืออันสีแดงนะคะทุกคน ใครอยากเล่นอันไหนคอมเมนต์มาบอกหน่อย อ่ะสีแดงจบปุ๊บเราจะไปอัน สีฟ้ากันต่อนะคะสีฟ้าด้านเนี้ยอุ้ยโอ้ เกือบปีนแล้วไงแต่มันก็ปีนไปแล้ว ไม่เกือบปีนได้ไงวะ และขอโทษอีกทีนะคะว่าที่เราไม่ได้ทำคลิปเลย โอ้ไอ้นี่ก็มาปีนเดี๋ยวมันใช่คนปะเนี่ย ต้องใช่สินะ อันสีแดงที่ไม่มีใครอยากเล่น นี่ไงสวัสดีเพื่อน โหเพื่อนมีฝาแฝดด้วยเหรอวะ โอ้โหอันนี้ก็ได้อยู่แต่มันลายตาไปหน่อยป่ะ อ่ะอันต่อมาเลยจ้าถ้าใครอ่ะและอันนี้ติดบะใช่ไหม มาอันต่อมาคืออันนี้ อันสีฟ้าที่เราเคยเล่นไปนะครับ แกกดไม่เป็นใช่ไหมเนี่ย3 2 1ไป โอ้ my god นี่ก็คือแบบว่า ชีวิตจริงคือแบบกรี๊ดแล้วนะ กรี๊ดเลยอะเชื่อฉันสิ โอ้ แล้วคือแบบตอนนั้นอะเราขึ้นไปข้างบนแล้วใช่ไหมเราหาบอสไม่เจอแล้วบอสอยู่ไหนปะ บอสอยู่ในพุ่มไม้เว้ยแล้วคือเราตามหาบอสแทบตายบอสบอกว่าบอสกลัวบอสกลัว แม่นสุดยอดเลย อ่ะมาเดี๋ยวเราขออนุญาต ขึ้นไปก่อนนะคะ โอ้ ไอ้นี่เสร็จแล้วมาพะ เอาอะไรแถวนี้หน่อยดีกว่า ก็คืออันนี้เรายังไม่ได้เคยขึ้นเลยนะเอ้าแล้วฉันไปนั่นโซฟาตั้งแต่เมื่อไหร่ มาได้เวลาแล้วสินะ วู้โอ้ ดีฉันไม่ตายตายห่าไง ต่อไปก็เป็นอันนี้ที่เรายังไม่เล่นกับบอสเพราะตอนนั้นเราจะเล่นกับบอสแต่สุดท้าย แม่นบอกว่าอ่อนและอ่อนและ โอ้อ่อน ก็เรียกว่าเด็กอ่อนๆนะครับทุกคน มาได้เวลาขึ้นละเอ้ย อ่ะเอาสีอะไรก่อนดี1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สีเขียวก็ต้องมา เอ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อน อันต่อไปก็จะเป็นอันสีส้มนะจ๊ะ ลืมอันนี้เลย โอ้ย บอสเสี่ยวไหมคอมเมนต์มาหน่อยดิสิบอส ต่อไปก็เป็นอันสีส้มเนาะ อันสีส้มมันจะเสียวแค่ไหนเราลองไปลุ้นกันนะคะทุกคน แต่มันน่าจะเสียวนะ ไป เราต้องกด กด กด รอฉันก่อนนะจ๊ะ โอ้ วิวโอ้สีฟ้าสวยอ่ะ โอเค อันนี้ก็ไม่เสียวมากนะคะ แต่คือตอนนั้นอะเราขอเล่าให้ฟังก่อนนะ อีกหนึ่งรอบคือ เราบอกว่าอีบอสไปเล่นสไลเดอร์กันเถอะ บอสมันเป็นคนชวนว่า เอ๊ะ พี่ออมไปเล่นสไลเดอร์กันเถอะ เราก็โอเค ไปตามบอสนะคะทุกคน ไปไปมามา บอสบอกว่าออกกันเถอะ ผมไม่ไหวแล้ว โอ้โห เชียร์ไม่พูดไม่ทันขาดคำเลยใช่ไหม แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มา อันต่อมากันเลยจ้า เอ๊ะ สีส้มเราเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ เกือบมึนหัวแล้วไงคะ เพราะสไลเดอร์มันมีหลายแบบเว้ย มา ได้เวลาขึ้นแล้ว ทำไมมันขึ้นนานจังวะ ว้าย เผลอไปกดกระโดด วิ โอ้โห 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 โอ้ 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 วิ โอ้เราไปนั่นเลย อันต่อไปเป็นอันสีอะไรดี มา เราขอสีแดงก่อนเลยนะ เอ้ย สีขาวก่อนดีกว่า เอ้ย สีแดงดีกว่า เออ สีแดง สีแดง แม่นเลือกสีไม่ถูก ไอ้ โอ้โห สไลเดอร์อันนี้ เฮ้ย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  มา ได้เวลาสีขาวแล้วสินะ ขอขึ้นก่อนนะคะคุณผู้ชาย ผู้หญิงต้องมีมารยาทค่ะ โอ้ อันนี้ โอ้โห สีขาวเป็นเหมือนอันนั้นเลยเนาะ อันต่อไปเป็น อันไหนเลือกไม่ถูกอ่ะสีชมพูกับสีเขียวเราเล่นไปแล้วใช่ไหม แต่เราจะไปเล่นอีกรอบค่ะ เล่นไม่จบ ไม่จดไม่จำ 1 0 ไป โอเค อันนี้ก็คือสีขาวมันก็คือแบบ อ่อนๆอ่ะเนาะ อ่อนๆ สำหรับเด็กน้อย น่ารักน่ารัก ตะมุยตะมุยแบบเราไง โอ้ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ฉันชอบอะไรหวัดเสียวหวัดเสียว ใครต่อยกันแม่นไปเจมตลอด เหมือนเพื่อนเลย แล้วคือมีคนมาหาเรื่องใช่ไหมแม่น ก็คือ กูไม่ยอมจ้า เฮ้ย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 รอก่อน รอก่อน อุ้ย เกือบตายแล้วไง วิ วิ ปลูก อันนี้ก็คือเป็นเด็ก ไม่ใส ไม่แวว ไม่อะไรเลย งั้นขออนุญาตไปเล่นสไลเดอร์สีแดง อันต่อไปก่อน นะคะ เพราะว่า เราอะเล่นสีแดงมาแล้วใช่ไหม แต่มันแบบไม่ค่อยคมชัด ซึ่งก็จะไปเล่นอีกรอบนะคะ ถามว่าทำไมไม่ขึ้นทางนู้นเลย ถ้าไปอีกทางนึงมันจะไอ้นี่นะคะ โอเคนั่นเรียบร้อย สีแดงสีเขียวไป ว้ายโอ้โห โอ้โห ขมำขมเมมคว่ำเลย สไลเดอร์ของเราก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สไลเดอร์อันต่อไปจะเป็นอะไรดู